การวาด ตัวคนอัตราส่วนแปดหัวนะคะ ขั้นแรกให้เรานะขีดเส้น แบ่งสัดส่วนก่อน เดี๋ยวจะใช้สีอ่อนๆนะคะนี่คือกระดาษ เอ สี่ นะ นะคะ ไม้บรรทัดลากขีดลงมาอาจจะสัก สิบหก เซน แล้วเดี๋ยวแบ่งอย่างละสองเซนนะ แต่ถ้าเราแบ่งกะด้วยมือนะคะ ก็แบ่งครึ่งก่อน นะ ครึ่ง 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 ครึ่งของครึ่งของครึ่ง เราจะได้แปดส่วน นี่คืออัตราส่วน ของคนแปดหัวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็วาดหัวนะ เริ่มจากการวาดหัว ก็คือเดี๋ยวเราจะทำให้เข้มขึ้น หัวเนี่ย หัวของตัวแปดหัวเนี่ย จะออกทรงรีรีหน่อย ไม่กลม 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 เป็นรีรี นะ จากนั้นมาเส้น ให้เราดูองค์ประกอบทั้งหมดก่อนว่าตัวของคนแปดหัวเนี่ยให้เราแบบแบ่งครึ่งครึ่ง นะคะ แบ่งครึ่งครึ่งก็คือตรงนี้ แบ่งครึ่งตัว ดังนั้นถ้าเราแบ่งครึ่งตัว ขีดนะ พยายามสองข้างให้เท่ากันก่อน แบ่งครึ่งตัว ดังนั้นครึ่งบน เรียกว่าเป็นมีหัว มีคอ หัวคอ ไหล่อกนะ ไหล่ มีอก นะ มีเนี่ยตรงช่วงพุง มีสะโพก ไล่ลงมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเป้า นะคะ อกเอวนะ โอก พุง จริงๆต้องมีเอวด้วยนะ เอวก่อนสะโพกนะ เอว นี่คือ รายละเอียดตรงนี้ทั้งหมด จากนั้นนี่ข้างล่างนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นนะ ช่วงของตรงนี้ที่เป็นตรงนี้กึ่งตรงนี้มันคือเป้าใช่ไหม ก็จะเป็นต้นขา หัวเข่า ข้อเท้า แล้วก็เท้า อ่า อันนี้ก็คือ สิ่งที่อยู่บนร่างกายมนุษย์ ดังนั้นคอนะคะ จากเส้นตรงนี้ถ้าเราแบ่ง เขาเรียกว่าแบ่งสเกล ตัวนี้นะ แบ่งสเกลแบบไม่เท่ากันอะ แต่ละแบบสามส่วนเนี้ย แล้วก็ช่วยปรับให้มันเท่าๆกันหน่อยแบบแบ่งปรับพื้นที่ นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มตรงนี้ค่ะ แบ่งเป็นสามส่วน หนึ่ง สอง สาม ของเส้นนี้ เส้นตรงนี้คือหัว ถูกไหม ตรงนี้คือให้ไปแล้วว่าเป็นหัว นี่คือตำแหน่งของหัว ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของคอ คอลงมาอาจจะขีดแค่เส้นตรงกลางก่อน จากนั้นค่ะ ความกว้างของไหล่ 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 เอ๊ะ ฉันจะให้ไหล่ของฉันใหญ่แค่ไหนดี ให้วัดจากนะคะ ความกว้างของหัววงรีของเราเนี่ย เราไม่รู้ว่าถ้าเราวาดรีรีน้อย หมายถึงว่ากลมเยอะเนี่ย หัวเราก็จะโต แต่ดังนั้นเป็นวิธีการวัด สมมติวัดแบบนี้ขีด นะ จะกะระยะตรงนี้ขีดออกไปปุ๊บ กะระยะออกไปขีดปุ๊บ สามส่วนนี้ นี่คือสามส่วนเท่าๆกัน ใช่ไหม ดังนั้นเวลาเราวาดคนเนี่ย ถ้าคนที่เขาแบบเป็นร่างสมบูรณ์ มัดกล้ามเล่นกล้ามหน่อยเนี่ย ตัวเขาก็จะแบบเหมือนแบบล่ำเบอร์นี้เลย แต่เวลาเราวาดเราไม่อยากให้เขาดูแบบเป็นหุ่นยนต์รถถังตัวใหญ่ๆ มีมัดกล้ามเยอะๆ เราต้องวาดแบบกล้ามๆเงี้ย เราก็ปรับสัดส่วนนะคะ ปรับโดยนะ ใช้เส้นตรงนี้แบ่งสามก่อน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นตัวเนี่ยเราอาจจะให้อยู่ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้แบบถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าอาจจะแบบผอมไปอ่ะ ดูดิหัวแล้วเนี่ยตัวหัวขนาดนี้แล้วตัวเนี้ยผอมไปดังนั้นเราใช้สามนอกค่ะ นี่เราจะใช้ตัวนี้ไกด์สามนอกเป็น body ของคนคนนี้ที่เราวาดนะคะ อ่านี้เราก็ขีดลงมาตรงๆก่อนนะ วันนี้วาดสอนวาดให้เป็นแบบเหมือนเป็นหุ่นยนต์ก่อน ยังไม่ได้ยังอาจจะยังไม่ได้ใส่โค้ง คราวนี้มาดูที่คอก่อน เราอยากจะได้ต้นคอประมาณไหนให้เรานะคะ วัดจากตรงนี้ วิธีไกด์ง่ายๆ ขึ้นมาจากเส้นกึ่งกลางของหน้าเราเนี่ย แบ่งสาม แบ่งสาม ถ้าตรงนี้เรียกว่าต้นคอจริงๆแล้วก็คือพอดีกับรับฐานหน้าเราเบ้าหน้าเรา แต่ก็คือเป็นแบบมันก็ดูสมบูรณ์ดีอะคอมันก็แบบดูแข็งแรง แต่ก็จะน่าจะเป็นแบบผู้ชายแมนๆหน้าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นแบบเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะวาดคอเข้ามา หรือเราอยากได้แบบเป็นคนคอเล็กๆให้หน้ามันป้านหน่อย แล้วก็เลือกเอาเส้นสามในแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็ ขีดไปออกไปแบบตรงๆก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมโค้งต่างหากนะ คราวนี้ มาตรงช่วงตัว ช่วงตัวเนี่ยเราอยากให้เป้าอยู่ด้านบนหรืออยู่ตรงแบบช่วงสามด้านล่างสามด้านบนสามอะไรอีกแล้ว นี่ก็คือจากตรงนี้เส้นตรงกึ่งกลางก็แบ่งสามส่วนนะคะ เส้นตรงนี้ก็แบ่งสามส่วน เราอยากให้เป้าหรือว่าตำแหน่งความสูงยาวขาเรามากเนี่ยเราก็ดันเป้าเข้าไปเขาเรียกขึ้นไปข้างบน เสร็จแล้วถ้าอยากให้ขาไม่ไม่ได้ยาวมากเราก็ดันแบบเหมือนเป้า ลงมาด้านล่าง แบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดตรงนี้เป็นชิ้นเป็นเป้า แต่แนะนำอย่างหนึ่งเป้านะคะ ไม่เป็น ไม่เป็นสามเหลี่ยม มุมแหลมนะ เราเป้าเราจะแบบเขียนแบบมุมขอบตัดหน่อยนึงขึ้นไปแบบนี้ ขอบตัดนิดนึง เพราะว่าถ้าเราอันนี้ให้เป็นมุมแหลมๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ฉีกออกมาเป็นขาอย่างเงี้ย มันจะดูเหมือนแบบขาหนีบติดกันนะคะ นะ เป็นเป้าแบบเนี้ย หรือว่าเวลาเหมือนเราเขียนกางเกง วาดกางเกงใช่ไหม เราชอบวาดแบบนี้ถูกไหม เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเรามีแบบเป้าตัดและกางเกงเรา เราจะได้มีแบบเขาเรียกว่าช่องว่างที่มันแบบสวยๆหน่อย แบบนี้ กางเกงเราจะได้ขาไม่ติดจนเกินไปนะ ถ้าอย่างนี้เรียกกางเกงขาติดไม่สวยนะคะ นี้ไม่เอานะ ดังนั้นนี่เอาแบบนี้ตัดปลายนิดนึง ตัดปลายสามเหลี่ยมนิดนึง เพื่อที่จะต่อไปก็จะลงมาเป็นขาละ ขานะคะ จากเส้นตรงนี้นะ ให้แบ่งครึ่ง เราจะแบบเหมือนฝังกระดูกนิดนึง เป็นไกด์เราครึ่งครึ่งนะคะ แล้วก็วาดยาวลงมาตรงๆเลย ตรงๆก่อน ตรงๆก็ดูเนาะ ให้มันขนานกับเส้นตรงนี้มา วันนี้วาดเป็นเขาเรียกว่าโรบอทก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ความโค้งความเว้ากันอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะสุดนะคะ ให้ดูที่พื้น ให้วัดขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิม สามล่างนะคะ จะเป็นข้อเท้า แล้วก็วาดชิ้น สามเหลี่ยม แล้วก็โค้งเป็นปลายเท้า อันนี้ลงมาเหมือนกัน ปึ๊บ หยุดข้อเท้า สามเหลี่ยม แล้วก็ครึ่งวงกลม เป็นปลายเท้าชี้หน้าเรา จากนั้นนะวัดจากข้อเท้าค่ะ เวลาเราวาดเหมือนวาดขาพับคนเงี้ย สมมตินะเราวาดคนตรงนี้เป็นก้น เวลาเรานั่งแบบเหมือนแบบ สวดมนต์ เห็นไหมคะว่าเส้นอันเนี้ยกับเส้นตรงเนี้ยแล้วค่อยเป็นเท้าที่แบบลาบไปเนี่ย เส้นนี้ กับเส้นนี้หน้าแข้งเรา น่าจะเท่ากัน ดังนั้นความเป็นขาตรงนี้ ก็เลยคิดว่าแบ่งครึ่งละกัน ก็จะเป็นช่วงตำแหน่งของหัวเข่า อันนี้ก็น่าจะเป็นหัวเข่านะคะ ไม่ต้องไปดูไอ้เส้นตรงนี้แล้วนะ เรามาดูเส้นที่เราเป็นการแบ่งสัดส่วนตรงนี้แทน ค่ะ จากนั้นก่อนที่เราจะมาวาดขาที่หลังเนี่ย เรามาดูวาดแขนกันก่อน ก็คือตรงนี้พอเราได้ตรงนี้หัวไหล่ปุ๊บให้เราหนุน วงกลม กลมระดับหนึ่งก็ไม่ต้องแบบโหใหญ่มากอะไรเบอร์นี้นะคะ ก็เป็นทรงกลมพอประมาณ ก็กะกะเอาประมาณนี้ก่อน จากนั้นให้ต่อแขน จุดศูนย์กลางลงมานี้ เขียนแขนลงมาก่อน ยาว จะขออนุญาตลบอันนี้นะ จะได้ไม่ตีกับ แขน อ่ะ แขนจะยาวแค่ไหนดีให้วัดนะคะ แขนนะคะ ให้วัดจากตรงหัวเข่าขึ้นมาตรงนี้แบ่งกันเป็นสามส่วน แบ่งสามส่วน แล้วเราจะได้เส้นไกด์ตำแหน่งแขนมือเรานะคะ ให้ยืนเวลาเรายืน ให้เราสังเกตว่าปลายมือเราจะไม่ตกลงมาถึงเหมือนแบบต้นขาล่าง มันจะอยู่ที่ต้นขาบน ดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อมือแล้วก็เป็นมือ ยาวลงมาสมมติว่านี้ใกล้ๆอ่าเป็นข้อมือปลายมือก็จะอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ ก็แล้วแต่คนด้วยล่ะ บางคนเขาก็แขนยาวแต่จะไม่ยาวถึงหัวเข่าเด็ดขาด ถ้ายาวถึงหัวเข่าหรือเลย ก็เรียกว่าเป็นลิง เป็นลิงแล้วอะเป็น monster ไปนะ คือยาวเกินหัวเข่า อันนั้นแขนคนก็จะประมาณนี้ นั้นเวลาเราแบบว่าเหมือนพับแขน ถ้าเราเวลาเราพับแขนดู เราจะดูว่านี่คือหัวไหล่ แล้วนี่พับแขน และนี่คือมือ สองเส้นนี้น่าจะเท่ากัน ดังนั้นเราจะแบ่งครึ่ง เป็นข้อศอก เราก็จะได้นะคะ โบน หรือว่า skeleton หลักๆของโครงร่างมนุษย์แบบแข็งๆ แบบง่ายๆก่อนก็คือหนึ่ง หนึ่งนะจะวาดให้ดูหนึ่งคือสีแดง หัววงรี ลงมาคอ ลงมาไหล่ ถูกไหมคะ ลงมาหัวไหล่ ลงมาหัวไหล่ ตรงมาที่ลำตัวต่อด้วยเป้า เป้าตัด ตามด้วยนะคะ ท่อนขาหัวเข่า ท่อนขาหัวเข่า ฟึบ ขา ข้อเท้า ข้อเท้า เท้า เท้า นี่คือโครง โบนของคนนะที่ตอนเด็กๆเวลาเราวาดคน เราชอบวาดคนแบบนี้ใช่ไหม เป็นกิ่งไม้ขีด ดังนั้นกิ่งไม้เจ้ากิ่งไม้ขีด อนาโตมีผิด ดังนั้น อนาโตมีถ้าต่อจากนี้ที่เราวาดคนไปแล้วก็คือคอ หัวไหล่ body เป้า อาจจะเป็นวงกลมหรือสามเหลี่ยมก็ได้แล้วแต่เรานะคะ สามเหลี่ยมจากนั้นก็ค่อยต่อเป็นขา ขา หัวเข่า หัวเข่า เท้า เท้า วัดโคนไง เรา เราฝึกซ้อม มือ ลงมาถึงตรงนี้ แบ่งข้อศอก ปึ๊บ มือ แบ่งข้อศอก มือเห็นไหมคะ ไม่เกินสามบน นี่คืออนาโตมีเจ้ากิ่งไม้ขีดที่เรียกว่าถูกต้องนะ พอได้อย่างนี้นะคะ จะมาเติมรายละเอียดด้านในละนะ ว่าเอ้ยมนุษย์เรามันก็ไม่น่าเป็นกล่องขนาดนี้นะ ลองแบ่ง หนึ่ง สอง สาม ดู ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงเหมือนที่แบบเอวมันคอดลงมา ฟึบ ให้เฉียงเข้ามาหน่อยนึง เฉียงตัดเข้ามาหน่อยนึง แล้วก็ผายออก ผายออกแบบนี้เหมือนเป็นเอว เอวช่วงบน นะ ก็เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ ขาเห็นไหมจากปลายที่เราตัดเนี่ย เราก็จะเริ่มนะ สมมติจากเส้นตรงนี้เราจะวาดเขาเฉียงเข้ามาที่หัวเข่าก่อน นี่ก็จะโค้งเข้ามาที่หัวเข่านะ ไล่ก็จะวาดเหมือนแบบว่าเป็นเส้นแบบจะตัดอย่างนี้ หรือจะตัดลงอย่างนี้ก็ได้เอาที่ที่ที่เราชอบที่เราสะดวกได้ก็จะตัดแบบนี้ลงมาปุ๊บ ให้สังเกตนะคะ จะวาดเป็นสีส้มนะว่าตรงนี้ต้นขาเห็นไหมกว้าง แคบ จากนั้นก็จะเป็นกว้างแล้วก็แคบ แล้วก็จะต่อลงมาฟึบ ฟึบ ดังนั้นตัวนี้ค่ะ มันจะล้อ ล้อกัน ไม่ใช่ล้อ เรียกว่ามันโค้งแล้วมันก็จะปุ๊บโอดตามมา เป็นชิ้นเดียวกัน ค่อยไปใส่กางเกงนะ อ่ะ ดูอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิม กว้าง แคบ ฟึบ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าข้างนี้ไอตัดเฉียงมาทางนี้ ไอหัวเข่าข้างนี้ก็จะตัดเฉียงมาข้างนี้ แล้วก็ค่อยเป็นขา คือถ้าใครยังวาดโค้งไม่ได้ให้วาดเป็นกล่องๆตรงๆแบบอย่างนี้ก่อนได้นะคะ ฝึกแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยอีกหน่อยมา แล้วก็ค่อยมาเติมโค้งเอา ใส่โค้งเอานะ เนี่ยค่อยเติมโค้งเอาที่หลัง ไปใส่ความโค้งเอาที่หลัง ใส่มัดกล้ามที่หลัง อันนี้ถ้ายังไม่ได้เป็นการฝึกเบสิกก่อนก็จะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือกว้าง กว้างก็อาจจะไม่ได้เกินนี้มาก ก็กว้างเกินกว่านี้นิดหน่อยได้ เพราะเวลาเงี้ยเราเก็บโค้งตรงนี้มันอาจจะเป็นแบบช่วงน่องไง มันก็จะพองๆโป่งๆได้นะคะ วาดลงมา วาดลงมา มาดูตรงนี้อาจจะแบบตรงๆ แล้วตรงนี้ค่อยๆตีโค้งออก อืม แต่ก็คือพยายาม ถ้าวาดเป็นเหลี่ยมๆเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะวาดได้เหมือนกันสองข้าง แต่ถ้าเราไปวาดแบบเฮ้ยกลมๆวงรีอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะวาดวงรีสองอันไม่เท่ากันก็ได้ นึกออกมา มันก็จะทำให้การขึ้นโครงสร้างมันยากไปอีก เพราะว่าเราเลือกที่จะวาดรูปทรงที่มันที่มันยาก นะ อ่ะ คราวนี้เราก็จะได้คนในเรื่องของ body แล้วต่อไปนะคะ ก็จะมาที่แขน คราวนี้เป็นตัววงกลมที่เป็นหัวไหล่อยู่ตรงเนี้ย เวลาเราวาดต่อลงมาเนี่ย เราจะวาดเหมือนแบบเนื้อแขนอยู่ตรงนี้ คือไม่ออก ไม่ปูด ไม่ทะลัก ไม่โก่งออกมานะคะ ไม่โก่ง ไม่โก่งออกมาแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอาเป็นเส้นที่ไม่เอา ถ้าไม่เอาก็คือแบบเนี้ยพองออกมา มันดูพองไปนะ ให้เรานะคะ วาดลู่ลงมาเลยสมมตินี่นะ เอาจากคอหัวไหล่แล้วปุ๊บลงมาก่อน แล้วก็ให้วาดนะคะ กะตรงเนี้ยเหมือนเนี้ย ตรงเนี้ยก็เป็นเหมือนแบบจักระแล้อะเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นร่องจักระแล้ของเราเนี่ยนะ ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ เหมือนเดิม กับขาคือกว้างแล้วก็แคบ แล้วก็อาจจะกว้างแล้วก็แคบเป็นข้อมืออันนั้นเราก็จะว่ากว้างแล้วก็แคบ กว้างแล้วก็แคบ เพราะว่าอะไรเวลาแขนนะคะ เวลาวาดแขนนะ เวลาวาดแขน อันนี้ขอถมหน่อย เวลาวาดแขนแขน เวลาวาดแขน ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะปูดแขนเราก็จะโก่ง แล้วก็ปูด ฟึบ ปูด แล้วก็เข้ามาเป็นอย่างนี้ค่ะ นะ แต่ถ้าใครคนแบบเล่นกล้ามหน่อย เขาก็จะมีแบบเหมือนหัวไหล่เนี่ย เราค่อยไปปรับอีกทีว่า เฮ้ย เราจะเสริมชิ้นอะไรเข้าไป เป็นกล้ามเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นดีเทลละเอียดเจาะลึกเข้าไปอีกแล้ว แต่นี้เราวาดแค่ให้ได้ออกมาเป็นโครงร่างคนก่อนนี่ จักระแลอยู่ด้านในนะคะ นี่ แล้วเวลาจะวัดว่ามันแขนแล้วมันกว้างเท่ากันไหม ก็ช่วยแบบดูเส้นหน่อยเงี้ย กะหน่อย อ๋อ โอเค ความกว้างแขนอยู่ในตำแหน่งจักระแล้ใต้จักระแล้เท่าๆกันนะ อ่า นี่ก็จะเป็นมือ การวาดมือแบบคร่าวๆนะคะ เฉียงๆก็คือวาดกลมๆ แล้วก็เอาวาดออกมาเป็นแบบประมาณอย่างเงี้ย เหมือนสี่เหลี่ยมตัดๆเงี้ย เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นนิ้วโป้ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแผงชี้กลางนาง ก็จะเป็นแผงนี้วาดง่ายๆแบบนี้ก่อนก็ได้ หรือว่าวาดวงกลม มีแผงนิ้วโป้ง แล้วก็แผงสี่นิ้วแบบนี้ แล้วก็เป็นข้อมือ อันนี้คืออุ้งมือ ก็ต้องมีข้อมือเสมอ ดังนั้นนี่ก็คือโครงร่างของคนแปดหัวนะคะ เราก็จะได้อย่างเงี้ยที่มันแบบมีเขาเรียกว่าสเกลหรือสัดส่วนที่มันสมบูรณ์ของร่างกายที่เรามีอวัยวะชิ้นส่วนต่างๆ อ่า ครบ คราวนี้มาจะโน้ตที่คอนิดนึง สมมุติเราเลือกอันนี้ คอเราไม่ตั้งฉากนะคะ คอเราออกไปจะไม่ตั้งฉากนะคะ ให้เรานะเสริมนะคะ ชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้ ตรงที่เป็นสี่เหลี่ยม มุมฉากของเราเนี่ย แล้วจากนั้นนะคะ ถ้าเวลาเราวาดเก็บรายละเอียดฟึบลงเส้นดำ ลงคอนะ โค้งค่ะ เห็นไหม โค้งตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็หัวไหล่ แล้วก็ค่อยไปแขน แล้วก็ต่อด้วยแขน แล้วก็แขนลงไป ดังนั้นคอบางทีอาจจะมีแบบ เอ้ย ร่องอะไรเงี้ยบ้างก็ไม่ใส่ พวกนี้เป็นดีเทลเสริมนะคะ อ่ะ แล้วก็ค่อยวาดตัว แล้วก็ค่อย smooth สะโพก ฟึบ เก็บรายละเอียด ว่าไป อาจจะใส่กางเกง ขาสั้นอันนี้ ปึ๊บ เห็นไหมคะ ขาตรงนี้นี่คือแบบใส่ชุดแนบเนื้อนะ ตรงนี้ดังนั้นก็จะเป็นเป้าที่ไม่ใช่เป้าแหลมอย่างที่บอก ก็จะเป็นเป้าเหลี่ยมๆนะ อันนี้ก็จะแบบ อ่า ใส่แขนเสื้อนะคะ อืม อันนี้ก็ตามอัธยาศัย อันนี้ก็คอเสื้อว่าไป อ่า อกเอว ชุดเสื้อ เติมแขนขา เติมหนังให้เต็ม แล้วแบบขาจะตรงลงมาเลย ได้หมดแล้วแต่ว่าความละเอียด อนาโตมีของคุณอยากจะเบอร์ไหน แล้วมีหัวเข่าไหม มีหัวเข่าปูด มีน่องไหม อันนี้อยู่ที่ศึกษาเพิ่มเติมถ้าใครชอบวาดคน แต่ถ้าเบสิกในการเริ่มสตาร์ท อยากได้คนที่ถูกสัดส่วนก็เริ่มจากตรงนี้นะคะ อันนี้คือแปดหัว คราวนี้เดี๋ยวมาดูสัดส่วนอื่นเพิ่มเติมนะ ถ้าแปดหัวแล้วมาลองที่ อ่า เจ็ดมันก็จะใกล้กับแปดอะค่ะ เจ็ดแค่ขาสั้นขึ้นมาบล็อกหนึ่งขยับช่วงสะโพกขึ้นไป ลองหก อ่า ได้ละ อ่า กะประมาณนี้ ดังนั้นส่วนที่เป็นหัวนะคะ หัว หัวหกเนี่ย เขาก็จะแบบเหมือนเริ่มโต มีความกลมมากกว่า แปด เจ็ด นะ แปดไปเจ็ด แล้วก็ลงมาหก แล้วหกเนี่ยแบ่งครึ่งตัวก็คือตรงนี้ใช่ไหม สาม แบ่งสาม สาม นี่ก็คือช่วงบน นี่ก็คือช่วงล่าง ล่างก็จะมีอะไร มีก็จะมีเป้า ใช่ไหมคะ ตัดปุ๊บ มีขายาวลงมา มีขายาว ดังนั้นถ้าเรามีเส้นแกนตรงนี้ไว้ เราจะทำให้เราลากลงมาได้เหมือนแบบขนานกัน หรือแม้กระทั่งขาที่เราอยากจะตีโค้ง ตีโค้งออกเนี่ย ก็จะโค้งในลักษณะที่โค้งเท่าๆกัน ทั้งสองข้างนะคะ แต่นี้เราขอลองตรงๆก่อนนะ อันนี้วาดแค่ชิ้นโบนข้างในก่อน สามเหลี่ยม เราจะรู้แล้วนี่มาจากอันไหนแบ่งสามส่วนตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กะข้อเท้า จากนั้นตรงนี้ พับขาเหมือนเดิมบอกแล้วว่าสองเส้นเท่ากัน ดังนั้นหัวเข่าก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ เห็นไหมคะ เอาละ คราวนี้เป็นตัว คอนะคะ ก็จะต้องแบบเหมือน drop ลงมาหน่อยนึง แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัว ดังนั้นตัวก็จะไม่ขยายใหญ่ไปกว่า สะโพก ดังนั้นในกล่องสี่เหลี่ยมของเราที่เวลาเรากะที่จะวาดตัว บางทีวาดตัวได้ล่ำกว่านี้ด้วยนะ หมายถึงว่าคนที่แบบเล่นกล้ามอะค่ะ และอยากให้ทุกอย่างตรงนี้สะโพกเขาเรียกว่า V shape พวก V shape คือข้างบนใหญ่ข้างล่างเล็ก ถูกไหม แล้วก็ค่อยเป็นขา ดังนั้นตรงนี้คือใหญ่ใหญ่ได้ ก็เป็นคนแบบล่ำๆอะนะ เป็นคนสเกลล่ำๆเลย เนี่ย V shape หัวไหล่ใหญ่ สะโพกเล็ก ขาเล็กๆ นี่ นี่คือสเกล V shape พวกมัดกล้าม ดังนั้นเราอาจจะไม่ได้ต้อง V shape มาก ดังนั้นเราก็เลยแบบเออ ให้มันเกินหัวมาหน่อยนึง กะกะเอา นะคะ หัว นี่ก็คือหัวไหล่ หัวไหล่ มีช่วงอก แบ่งตรงนี้เป็นสาม หนึ่ง สอง สาม มันจะได้เหมือนว่าช่วงเอว ช่วงหักข้อเข้ามาเนี่ย นิดนึง แต่ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิง เดี๋ยวใช้สีชมพูเลย ถ้าเป็นผู้หญิง ก็จะแบบเหมือน เรียกว่าอะไร เอวคอด สะโพกผาย แล้วก็บางทีนะ ผายไม่พอนะ ต้นขาก็จะใหญ่ด้วย เวลาเราว่าอะไรที่มันเกิน แบบอย่างเงี้ย ต้นขาก็จะแบบเหมือนปูดออกมา อ่า นะคะ ปูดออกมา นี่ก็คือขา นี่คือแบบทรงแบบผู้หญิง ผู้หญิง และช่วงถามว่าอกอยู่ตรงไหน อกก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ กลมๆ ช่วงอกก็จะเป็นแบบเนี้ย กลมๆ แบ่งเท่ากัน สองข้าง นะ เอวก็จะคอด คอดมาก แล้วก็ค่อยมาเป็นขา ขาก็เหมือนเดิมอะกว้าง แล้วก็นั่น แต่อันนี้อาจจะแบบกว้างกว่าเดิม ก็คืออาจจะแบบให้ปูดออกมา แต่ดังนั้นก็ต้องดูว่าให้ปูดแบบ เอ้ย สวยๆ เท่ากันสองข้าง อันนี้ก็คือหัวเข่าอะ วาดใหญ่ๆหน่อย เพราะว่ามันจะต้องใหญ่และเล็กถูกไหมคะ เล็กลงมา อ่า นี่ก็จะได้ล่าง จากนั้นแขนเหมือนเดิม ฟึบ แขน เหมือนเดิมต้นขาช่วงที่สามบน แขนก็จะ ไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นเกินไปก็ลงมานี่กำลังพอดีนี่ข้อมือ ลงมาพอดีข้อมือ อ้าวใส่มือ ใส่นิ้วโป้ง ใส่แผงนิ้วทั้งหมด ใส่กลมๆแผงมือ แล้วก็นี่ทั้งหมด จากนั้นก็วัดครึ่งข้อศอก แล้วก็ค่อยเติมเนื้อแขน มาเติมเนื้อแขน เติมเนื้อแขนก็คือไม่ให้มันปูดออกมามากก็มาอยู่ในนี้ ไอ้แขนเนื้อแขนเติมด้านใน นี่ก็อาจจะมีนิดหน่อยแต่ต้องไม่ปูดมากไม่งั้นจะ เรียกว่าใหญ่ คราวนี้เราเอ้ย มันจะเท่ากันไหมเนี่ย แขนสองข้างแล้วก็เนี่ยวัดก่อน อ๋อ ต้นแขนอยู่ประมาณตรงนี้ นี่ก็จะอยู่แค่นี้ เล็กเท่าๆกัน เล็กเท่าๆกัน อ่าค่ะ นี่ก็คือจะได้คน หกหัว อันนี้ก็คือคอ คอก็คือวิธีการกะเหมือนเดิมคือเส้นโค้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อยากคอใหญ่หรืออยากคอเล็ก แล้วก็หนุน ก็คือจะเริ่มวาดจริงแล้วนะ สมมติสีดำ คอหนุน ตัดโค้ง คอหนุนตัดโค้ง แขน ข้อมือ มือ ช่วงตัว อ่า อยากให้เอวคอดคอด อยากจะมีหน้าอกอะไร อยากจะวาดอะไรเสริมเติม นี่ นะคะ อ่า อันนี้บึมบึม เป้า อ่า เท้า นี่ก็จะแบบ อวบๆ โอเค หกหัว
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในการแบ่งสัดส่วนหัวแบบสามหัวและสองหัวนะคะ เป็นอัตราส่วนของพวกหัวโตน่ารักนะ